สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในช่อง Shanks Story นะคะ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับด็อกเตอร์ค่ะ หรือว่าคุณหมอที่รักษาคนไข้เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าคุณหมอที่รักษาคนไข้กลับกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องซะเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของฆาตกรต่อเนื่องของประเทศอังกฤษนะคะ แล้วฆาตกรต่อเนื่องคนนี้เนี่ยเขาฆ่าคนไปเยอะมากค่ะ เรียกได้ว่าเป็นลำดับต้นๆของโลกเลยดีกว่านะคะ ทำไมเขาถึงฆ่าคนได้เยอะขนาดนั้น แล้วเขาเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะลอยนวลได้เป็นสิบ สิบปีเลยนะ ด้วยหน้าที่การงานของเขาด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยโอจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับคุณหมอสุดโหดคนนี้กันค่ะ ที่เขาเนี่ยได้กลายไปเป็น serial killer หรือว่าฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารคนมากกว่า สองร้อยสิบแปด ศพค่ะ คุณหมอคนนี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆเขามีชื่อว่า Harold Frederick Shipman ค่ะ เขาเป็นนายแพทย์นะคะ แล้วเขาเนี่ยก็เป็น serial killer หรือว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอังกฤษค่ะ สถิติของเขาเนี่ยนะคะที่เขาได้มีการบันทึกเอาไว้นะเพื่อนๆ คือตั้งแต่ตอนที่เขาถูกจับกุมเนี่ยเขาได้ฆ่าคนไปมากกว่า สองร้อยสิบแปด รายแล้วค่ะ แล้วหลังจากที่เขาได้มีการสัมภาษณ์หรือว่าเค้นข้อมูลคุณหมอเพิ่มเนี่ยนะคะ คุณหมอเขาก็ ยอมรับค่ะว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยอาจจะแตะหลัก สามร้อย ค่ะ ก็คือเหยื่อที่เขาฆ่าจริงๆเนี่ยอาจจะมีมากถึง สามร้อย คนเลยนะ ซึ่งปีที่เขาได้ทำการฆาตกรรมเนี่ยนะคะ มันเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึงปี หนึ่งเก้าแปดแปด ค่ะ เป็น สิบ ปีเลยนะที่เขาสามารถที่จะลอยนวลได้โดยที่ไม่มีใครรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วคุณหมอที่รักษาคนคนนี้หรือว่านายแพทย์คนนี้เนี่ยนะคะ เขาคือฆาตกรต่อเนื่องค่ะ คุณหมอชิปแมนค่ะ ในตอนเด็กๆเนี่ยนะคะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะเรียกเขาว่าเฟดดี้ค่ะ เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมปี หนึ่งเก้าสี่หก นะคะ ในประเทศอังกฤษ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นลูกคนที่สี่ของครอบครัวค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าครอบครัวของคุณหมอคนเนี้ย เขาเป็นครอบครัวชนชั้นแรงงานนะคะ พ่อของเขาเนี่ยทำอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกค่ะ ด้วยหน้าที่การงานของพ่อของเขาเองเนี่ยทำให้ตัวของพ่อเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะอยู่บ้านสักเท่าไหร่ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของชิปแมนเนี่ยนะคะ เขาสนิทสนมหรือว่าคุ้นเคยกับแม่มากกว่าค่ะ แต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ แล้วในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนปี หนึ่งเก้าหกสาม เนี่ยแม่ของเขาก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งค่ะ ตอนนั้นเนี่ยแม่ของเขามีอายุได้ สี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองนะ ในวันที่แม่เขาตายเนี่ยตัวของชิปแมนเนี่ยนะคะ เขาก็อยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้เห็นภาพก็คือภาพที่แม่ของเขากำลังจะตายด้วยโรคมะเร็งอะนะคะ แม่ของเขาเนี่ยมีสีหน้าที่เจ็บปวดแล้วก็ทรมานมากค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยก็มีนายแพทย์ด้วยนะคะที่รักษาแม่ของเขาเนี่ยเขาได้ทำการฉีดมอร์ฟีนไปที่ร่างของแม่เขาค่ะ เพื่อที่จะให้มันบรรเทาความเจ็บปวดลงอะเนาะ สิ่งเหล่านี้เลยค่ะ มันมีอิทธิพลที่ทำให้ตัวของชิปแมนในวัยเด็กเนี่ยโตขึ้นเขาอยากที่จะเป็นหมอรักษาคนนะคะ หลังจากนั้นอีกสองปีถัดมานะคะ หลังจากที่แม่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะนะ ตัวของชิปแมนเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะมุ่งมั่นในการเรียนค่ะ ในตอนนี้เนี่ยเขาได้ทุนการศึกษานะคะ ให้เรียนต่อในมหาวิทยาลัย โดยวิชาที่เขาสนใจเป็นพิเศษเนี่ยก็คือวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องตัวยาค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าในรั้วมหาวิทยาลัยที่ชิปแมนไปเรียนเนี่ยนะคะ มีหลายๆอย่างเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ในตอนแรกที่เขาเข้าไปเรียนที่นี่นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีมารยาทค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับกลุ่มเพื่อนฝูงสักเท่าไหร่นะ แต่หลังๆเนี่ยนะคะ ตัวของเขาเองเนี่ยเริ่มที่จะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปค่ะ ก็คือมีพฤติกรรมออกไปในทางที่รุนแรงนะคะ คือในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็จะมีการเล่นกีฬาอย่างอื่นด้วยใช่ไหม นอกจากการเรียนนะคะ สิ่งที่ชิปแมนสนใจเนี่ยก็คือการเล่นฟุตบอลค่ะ เขาเนี่ยนะคะลงไปเล่นฟุตบอลกับกลุ่มเพื่อนของเขานะ แล้วเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะใช้ความรุนแรงค่ะ คือง่ายๆว่าการเล่นฟุตบอลหรือว่าการเล่นเกมเนี่ยมันจะต้องมีแพ้มีชนะใช่ไหม แต่ตัวของชิปแมนเนี่ยนะคะ เขาจะทำทุกวิถีทางเลยค่ะ เพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ยชนะไม่ว่าวิธีนั้นเนี่ยมันจะเป็นวิธีที่รุนแรงก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆของเขาเนี่ยนะคะก็เห็นค่ะว่าเออตัวของชิปแมนเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะ ดูหัวร้อนดูหัวรุนแรงขึ้นหลังจากที่เขาเล่นฟุตบอลด้วยกันน่ะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของชิปแมนเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะไปชอบพอกับผู้หญิงค่ะ ก็คือมีแฟนนั่นเองซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นลูกสาวของเกษตรกรค่ะ ชิปแมนเนี่ยก็ไปมีความสัมพันธ์กับเธอนะคะ แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ได้แต่งงานกันค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนที่ชิปแมนเขาไปแต่งงานด้วยเนี่ยมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะคะ แล้วหลังจากที่แต่งงานกันเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะคะก็คือภรรยาของชิปแมนเนี่ยเธอก็ได้ตั้งครรภ์ค่ะ และต่อมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะคะตัวของชิปแมนเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะฝึกงานค่ะในแผนกทั่วไปของโรงพยาบาลน่ะนะ หลังจากนั้นอีก ห้า ปีถัดมาเนี่ยนะคะตัวของเขาเนี่ยก็ได้ตำแหน่งแรกค่ะ เป็นตำแหน่งแพทย์ทั่วไปนะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ที่เขาได้รับตำแหน่งแรกเป็นแพทย์ทั่วไปเนี่ยเขามีหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยใช่ไหม ผู้ป่วยที่เขาดูแลเนี่ยนะคะจะเคารพเขามากเลยค่ะเนื่องจากบุคลิกภาพภายนอกของเขาอะนะที่ตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนเงียบขรึมค่ะแต่งตัวเรียบร้อยมารยาทดีแล้วที่สำคัญเลยก็คือเขาเป็นหมอที่เป็นมิตรมากๆค่ะโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุนะโดยเหตุผลนี้เนี่ยแหละค่ะก็เลยทำให้ คนไข้หรือว่าผู้สูงอายุที่เขาดูแลเนี่ยจะชอบเขามากเป็นพิเศษเลยค่ะนี่คือเบื้องหน้าฉากหน้าของเขานะคะเวลาที่เขาไปเจอผู้ป่วยหรือเวลาที่เขาไปดูแลคนไข้อะนะแต่เบื้องหลังเนี่ยมันเหมือนหนังคนละม้วนกันเลยค่ะเพราะว่าตัวของชิปแมนเองเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนแล้วเป็นคนที่ก้าวร้าวรุนแรงค่ะอารมณ์รุนแรงมากๆหัวร้อนได้ง่ายมากๆค่ะนอกจากนี้เนี่ยเขายังจะชอบด่าด้วยค่ะใช้คำพูดหยาบคายกับเพื่อนร่วมงานของเขาเองนะโดยที่เขาเนี่ยจะด่าเพื่อนร่วมงานของเขาว่าโง่บ้างแล้วก็จะทำตัวเองให้แบบว่าตัวเองดูมี power ตัวเองเป็นคนที่แบบว่าเก่งกว่าคนอื่นก็คือพูดง่ายๆว่ากดคนอื่นนั่นแหละค่ะก็คือใช้คำพูดไม่ดีใช้คำพูดหยาบคายกับคนอื่นนะนะและก็ในปีเดียวกันนะคะเพื่อนๆปีเดียวกับที่เขาได้รับตำแหน่งให้เป็นแพทย์ทั่วไปเนี่ยคือเขาเนี่ยได้ทำเรื่องเสื่อมเสียให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับโรงพยาบาลที่เขาได้ทำงานอยู่ค่ะคือเขาเนี่ยโดนตำรวจจับนะคะในข้อหาปลอมแปลงใบสั่งยามอร์ฟีนแล้วก็ยาบรรเทาอาการปวดอื่นๆซึ่งยาพวกนี้เนี่ยนะคะที่เขาสั่งมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเสพมากๆเนี่ยมันจะมีผลต่อระบบประสาทในสมองค่ะซึ่งเขาสั่งยาพวกนี้ในนามของผู้ป่วยที่เขาดูแลอยู่ค่ะเพื่อที่จะใช้ในการเสพก็คือพูดง่ายๆว่าปลอมแปลงว่าผู้ป่วยคนนี้สั่งยาแต่จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเอายาทั้งหมดเนี่ยมาไว้กับตัวเองเพื่อที่จะเสพมันเองเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มที่จะติดยาค่ะจริงๆเขาเนี่ยเริ่มที่จะ ติดยาหรือว่าเสพยามาตั้งแต่ช่วงมหาลัยแล้วอะนะแต่ในตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่หนักค่ะ ในตอนนี้ที่เขาทำงานเนี่ยนะคะมันเริ่มหนักขึ้นค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยสั่งยาเป็นจำนวนมากเลยนะเพื่อที่จะมาเสพเอง เขาก็เลยถูกจับได้ค่ะหลังจากที่ถูกจับได้แล้วเนี่ยก็มีการสอบสวนอะไรเกิดขึ้นนะคะซึ่งก็พบว่าเขาผิดจริงๆค่ะแต่ว่าโทษของเขาในตอนนั้นที่เขาได้รับเนี่ยนะคะมันน้อยมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยโดนปรับเงินเพียงหกร้อยปอนด์ค่ะสำหรับการปลอมแปลงใบสั่งยานะแล้วเขาก็ถูกส่งตัวให้ไปบำบัดค่ะหรือว่าไปฟื้นฟูยาเสพติดในระยะสั้นๆเท่านั้นเองค่ะนี่คือโทษที่เขาได้รับในตอนนั้นน่ะนะในช่วงนั้นเนี่ยนะคะเพื่อนๆมีหลายๆคนค่ะเขาเชื่อว่าชิปแมนเนี่ย อาจจะเริ่มฆ่าคนแล้วก็ได้นะเนื่องจากว่าเขาดูจากจำนวนยาที่ตัวของชิปแมนสั่งค่ะ มันมีปริมาณมากพอที่จะใช้ฆ่าใครสักคนหนึ่งนะ นอกเหนือจากเขาจะเก็บไว้เสพคนเดียวแล้วเขาอาจจะใช้ในการฆ่าคนด้วยนะคะ โดยเฉพาะมอร์ฟีนค่ะ มันเป็นยาเสพติดที่ร้ายแรงนะ ที่สามารถฆ่าคนได้ถ้าเกิดว่าได้รับปริมาณมากพอนะคะ แล้วเรื่องดังกล่าวที่โอพูดมาเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีการถูกตรวจสอบค่ะ แล้วที่น่าเหลือเชื่อไปกว่านั้นนะคะ เพียงแค่สองปี หลังจากที่เขากลับมาเนี่ย เขาก็มาทำงานเป็นแพทย์เหมือนเดิม ทำงานตำแหน่งเดิมค่ะ โดยที่ไม่มีใครสงสัยหรือว่าไม่มีสัญญาณใดๆเลยที่จะบ่งบอกว่าเออต่อมาเนี่ยเขาจะกลายไปเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งเอาจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมีให้เห็นแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยเริ่มมีการสั่งยาในจำนวนมากๆอะนะ แน่นอนว่ามันเสพคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ มันจะต้องใช้เพื่อบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีใครเอะใจค่ะว่าเออตัวของชิปแมนเนี่ยจะใช้ยาพวกนี้ในการสังหารคน ไม่มีใครรู้นะคะว่าเหยื่อรายแรกที่หมอชิปแมนเขาเริ่มทำการฆ่าเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เกิดขึ้นปีไหน อันนี้ไม่มีใครรู้ข้อมูลที่ชัดเจนนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือการฆ่าของดอกเตอร์ชิปแมนเนี่ยเป็นไปแบบมีระบบระเบียบมากๆค่ะ คือเขาเนี่ยนะคะจะทำท่าทีว่าเป็นหมอมาเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้าน หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเลือกใช้มอร์ฟีนค่ะในการฉีดให้แก่ผู้ป่วย ซึ่งแน่นอนว่าปริมาณที่เขาฉีดเนี่ยมันเป็นปริมาณที่เยอะกว่าปกตินะคะ มันจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตได้ค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการวางใบมรณะบัตรเอาไว้ค่ะ ระบุว่าผู้ป่วยเนี่ยตายเนื่องจากสาเหตุธรรมชาตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผู้ป่วยบางรายเนี่ยเขาเสียชีวิตจริงนะ แต่ถ้าเสียชีวิตแล้วเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากที่ผู้ป่วยคนนั้นเข้ารับการรักษาเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีการแจ้งหมอค่ะ หมอหรือว่าแพทย์ชันสูตรศพค่ะ ให้มาชันสูตรว่า เออ ตายเพราะสาเหตุอะไร มันเป็นกฎหมายของเขาอะนะคะ ในตอนนั้นเนี่ย แต่หมอค่ะ หมอคนนี้หรือว่า serial killer คนนี้นะคะ ดอกเตอร์ชิปแมนเนี่ยเขาไม่แจ้งค่ะ เขาเลือกที่จะไม่แจ้งแล้วเขาก็เลือกที่จะไม่บอกใครค่ะ แน่นอนว่าเมื่อผู้ป่วยตายไปแล้วก็ไม่มีใครรู้ค่ะว่า เออ ผู้ป่วยเนี่ยได้มาเจอกับหมอชิปแมนเป็นคนสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิต แน่นอนว่าประวัติของหมอชิปแมนเนี่ยนะคะ หรือว่าดอกเตอร์ชิปแมนเนี่ยใสสะอาดขาวบริสุทธิ์มากๆค่ะ เพราะว่าหลังจากที่คนไข้ตายไปแล้ว เขาก็เลือกที่จะไม่บอกใคร ก็แน่นอนว่าไม่มีใครรู้อยู่แล้วว่าคนสุดท้ายที่คนไข้เจอก็คือคุณหมอที่รักษาเขานั่นเอง แต่เอาจริงๆนะคะ มันก็มีญาติของผู้ป่วยบางคนหรือว่าญาติของคนตายบางคนนะ ที่เขาแบบว่า ดูสงสัยในตัวหมอชิปแมนนะคะ ก็ไม่ใช่ทุกคนจะเอออห่อหมกตามหมอไปซะหมดนะเนาะ หมอระบุว่าเออสาเหตุการตายเป็นแบบนี้ก็ต้องตายแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ทุกคนค่ะ บางคนนะคะที่เขาเป็นญาติของผู้ตายเนี่ยเขาก็สงสัยค่ะว่าเอ๊ะหมอคนนี้เนี่ยฉีดมอร์ฟีนเกินขนาดให้กับผู้ป่วยเนี่ยตายหรือเปล่า แต่ด้วยความที่มันไม่มีหลักฐานไงคะ ในตอนนั้นเนี่ย หมอเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งใครค่ะ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าหมอเนี่ยเป็นฆาตกรนะคะ ส่วนญาติของผู้ป่วยก็ไม่มีหลักฐานในการเอาผิดค่ะ ไม่มีข้อมูลมากพอที่จะไปสงสัยหมอนะคะ แน่นอนว่าตัวของหมอชิปแมนเนี่ยก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ลอยนวลอยู่นานเป็นสิบปีเลยค่ะ หมอชิปแมนเนี่ยนะคะฆ่าเหยื่อของเขาหมดทุกรายค่ะ โดยที่ไม่สนใจเลยว่าผู้ป่วยของเขาจะเป็นคนแบบไหน จะเป็นคนรวย จะเป็นคนจน จะมีอาการเจ็บปวดยังไง เจ็บปวดมาก เจ็บปวดน้อย หรือเจ็บป่วยเรื้อรัง แน่นอนว่าคนที่เป็นเหยื่อของเขาเนี่ย ตายเรียบเลยค่ะเพื่อนๆ สองร้อย กว่าศพนะคะที่เขาฆ่ามา แต่อาชญากรรมที่หมอชิปแมนได้ทำไว้เนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เริ่มที่จะแดงขึ้นมาค่ะ เริ่มที่จะมีคนล่วงรู้นะคะว่าหมอชิปแมนเนี่ยได้ทำการฆาตกรรมคนไข้ของตัวเอง ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งเก้าแปดแปด เนี่ยนะคะ ดอกเตอร์ลินดาเลโนค่ะ เขาเป็นหมอของแผนกศัลยกรรมนะคะ อยู่ดีๆเนี่ยเขาได้รับรายงานจากญาติของผู้ป่วยคนหนึ่งที่ตายจากการรักษาของหมอชิปแมนค่ะ เธอก็เลยเออทำการตรวจสอบหน่อยดีกว่านะ เพราะว่าญาติของผู้ป่วยเนี่ยเขาได้ทำการร้องเรียนมา เธอก็เลยตรวจสอบให้ค่ะ หลังจากที่เธอตรวจสอบไปแล้วเนี่ย เธอก็พบว่า เฮ้ย ผู้ป่วยในแมนเชสเตอร์ตอนใต้ ภายใต้การรักษาหรือภายใต้การดูแลของหมอชิปแมนเนี่ยนะคะ มีสถิติหรือว่ามีอัตราการตายสูงจนเกินไปค่ะ คือพูดง่ายๆว่า เฮ้ย นี่มันอยู่ในมือหมอนะ นี่มันอยู่ในความดูแลของหมอนะ ทำไมมันตายสูงเกินเหตุ คือพูดง่ายๆว่ามันตายบ่อยไป มันตายเยอะไปอะค่ะ ทั้งๆที่อยู่ในความดูแลของหมอนะ เคสพวกนี้ทำไมถึงยังตายอีก หมอก็งงเลยสิคะ จริงอยู่ค่ะ แม้ว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ตามปกติของคนที่ทำอาชีพหมอนะคะ มันจะต้องมีคนป่วย มันจะต้องมีคนที่ถูกรักษา และแน่นอนว่าจะต้องมีคนที่ตายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันสะกิดใจของหมอแผนกศัลยกรรมคนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือคนที่ตายส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง แล้วก็มีแต่ผู้หญิงที่สูงอายุทั้งนั้นเลย สิ่งนี้ก็เลยทำให้ตัวของดอกเตอร์ลินดาเนี่ยนะคะ เขาเชื่อว่าหมอชิปแมนเนี่ยอาจจะมีเจตนาในการฆ่า ผู้ป่วยของเขาหรือเปล่า ดร.ลินดาค่ะ ก็เลยส่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนค่ะ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยพวกเขายังไม่สามารถที่จะหาหลักฐานมามัดตัวหมอชิปแมนได้นะ จนกระทั่งในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาทำการสอบสวนเรื่องนี้เขาก็ได้ยกเลิกค่ะ ก็คือไม่จับกุมตัวหมอชิปแมนนะคะ ในข้อหาต้องสงสัยในการฆาตกรรมคนป่วยของเขา สาม คนขึ้นไปอะนะ ในตอนนั้นเนี่ยหมอชิปแมนก็รอดพ้นในข้อหาในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ทำการฆ่าเหยื่อรายสุดท้ายของเขาค่ะ ซึ่งเหยื่อรายสุดท้ายของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีดีกว่านะคะ ในตอนนั้นเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้เขามีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ เธอเป็นที่รู้จักกันดีของคนในเมืองเลยนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยดันจะต้องมาตายค่ะ ด้วยฝีมือของหมอชิปแมน วิธีการเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงหรอกเนาะว่าตัวของหมอชิปแมนเนี่ยเขาทำยังไง แม่บ้านเนี่ยนะคะเขาเป็นคนมาเจอศพของเธอค่ะ ในสภาพนอนตายบนโซฟาในบ้านของตัวเองเลยนะซึ่งดร.ชิปแมนเนี่ยนะคะ เป็นคนสุดท้ายที่เห็นเธอมีชีวิตอยู่แล้วต่อมาเนี่ย เธอก็เสียชีวิตลงไปค่ะ โดยสาเหตุการตายในใบบรณบัตรเนี่ยนะคะ เขาระบุว่าเป็นโรคชราค่ะ แน่นอนว่าสาเหตุนี้เนี่ยไม่มีใครสงสัยอยู่แล้วค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยอดีตรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษเนี่ยมีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว แน่นอนว่าก็แก่แล้ว ถ้าจะระบุในใบบรณบัตรว่าเป็นโรคชราแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจหรือว่าไม่มีใครสงสัย มันไม่มีพิรุธอะไรอยู่แล้วค่ะ พูดง่ายๆก็คือแก่ตายนั่นเอง แล้วก็ศพของอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้เนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้รับการพิสูจน์ศพด้วยค่ะ คือเขาไม่ส่งไปชันสูตรศพเลยนะเพื่อนๆ หลังจากที่เธอเสียชีวิตแล้วเนี่ย แล้วก็ได้มีการระบุสาเหตุการตายออกมาจากหมอเนี่ยนะคะ หมอชิปแมนเนี่ยว่าเธอเป็นโรคชราแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย ทุกคนก็เชื่อแบบนั้นค่ะว่าเอออดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้เป็นโรคชราแล้วก็เสียชีวิต ไม่ได้มีการส่งชันสูตร ไม่ได้มีการส่งผ่าใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ก็คือนำร่างของเธอเนี่ยไปฝังเลยนะ หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยนะคะ เรื่องราวของหมอชิปแมนเนี่ยมันก็แดงขึ้นแล้วค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็เริ่มมีคนสงสัยแล้วนะว่าเอ๊ะหรือว่าหมอจะเป็นคนฆ่า แต่ว่าก็ยังไม่มีหลักฐานที่จะมัดตัวหมอใช่ไหมแต่ในตอนนี้เนี่ยนะคะ ทุกอย่างเริ่มที่จะแดงขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มที่จะมีหลักฐานมามัดตัวหมอแล้วว่าจริงๆแล้วหมอชิปแมนคือฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนไปเยอะมากๆเป็นร้อยๆศพแล้ว คือหมอชิปแมนเนี่ยนะคะเพื่อนๆเขาได้ทำการฆาตกรรมใช่ไหมฆ่าอดีตรัฐมนตรีหญิงของประเทศตัวเองไป คือเป็นเหยื่อคนสุดท้ายที่เขาฆ่าตายนะคะ คือแทนที่เขาจะฆ่าแล้วเขาจะจบไปเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าหมอชิปแมนเนี่ยเขาไม่จบค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มีการฆ่าเหยื่อ ก็คือเหยื่อตายแล้วเขาก็จบไปใช่ไหม เขาก็ไปฆ่าเหยื่อคนอื่นต่อ แต่กับอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้เขาไม่ไม่จบค่ะ คือเขาเนี่ยได้มีการปลอมแปลงเอกสารขึ้นมาค่ะ เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับพินัยกรรมเนาะ หรือว่ามรดกที่ตัวผู้หญิงคนนี้มีค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย มรดกเนี่ยที่ลูกหลานของเขาจะได้รับเนี่ยจะต้องมายกให้กับหมอชิปแมนแทนค่ะ แล้วก็ได้มีการปลอมแปลงลายเซ็นอะไรแบบนี้ด้วยอะนะ ซึ่งลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ ลูกสาวของเธอ ลูกสาวจริงๆเนี่ย เธอมาเห็นเอกสารอันนี้ค่ะ แล้วเธอก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับทนายความของเธอเองว่า เฮ้ย มันมีการปลอมแปลงไอใบอันเนี้ยขึ้นมา แล้วก็มรดกทั้งหมดเนี่ยยกให้กับด็อกเตอร์ชิปแมน ยกให้กับหมอชิปแมน ทำไมต้องยกให้กับหมอชิปแมนด้วย ไม่ได้เป็นสามี ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือด ไม่ได้เป็นลูก ไม่ได้เป็นหลาน ทำไมแม่ของเธอเนี่ยจะต้องยกมรดกให้กับหมอคนนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือลายเซ็นที่มันถูกเซ็นอยู่ในเอกสารเนี่ย มันไม่ใช่ลายเซ็นของแม่เธอ หมอชิปแมนเนี่ยจะต้องปลอมแปลงเอกสารขึ้นมาแน่นอน เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เลยเด้งไปถึงมือตำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตำรวจเนี่ยเขาก็ได้มีการไปขุดร่างนะคะ ไปขุดศพของอดีตรัฐมนตรีหญิงคนนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขุดเพื่อที่จะส่งชิ้นส่วนเนี่ยนะคะ ไปตรวจสอบค่ะว่าเออจริงๆแล้วเขาเนี่ยตายด้วยสาเหตุอะไร โดยเขาก็ตัดตัวอย่างของเนื้อนะคะ ไปตรวจในห้องปฏิบัติการนะนะ ผลสรุปออกมาค่ะ ก็คือในร่างกายของอดีตรัฐมนตรีหญิงคนนี้เนี่ยนะคะ เขามีร่องรอยการถูกฉีดยาไดอามอร์ฟีนเข้าไปค่ะ ซึ่งยาตัวนี้เนี่ยเรียกง่ายๆเลยก็คือยาเฮโรอีนนะคะ ซึ่งมันเป็นสารที่ควบคุมการเจ็บปวดของผู้ป่วยที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ จากการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้มีการจับกุมตัวหมอชิปแมนค่ะ ในวันที่ เจ็ด กันยายนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ค่ะ แล้วตำรวจเนี่ยเขาก็ได้ยึดเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยนะคะ ตรวจสอบแล้วค่ะ ก็พบว่าเป็นเครื่องพิมพ์ดีดชนิดเดียวกันกับที่เขาใช้ปลอมแปลงเอกสารมรดกค่ะสรุปก็คือเขาโดนจับได้เพราะว่าความโลภนั่นเองนะคะ คือถ้าเขาไม่ปลอมแปลงเอกสารเนี่ยบางทีตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะยังรอดต่อไปอีกนะ ก็ยังไม่น่าจะถูกจับได้นะคะ หลังจากที่จับกุมตัวมาได้แล้วเนี่ยนะคะ ตำรวจก็ได้มีการสืบสวนสอบสวนทำหน้าที่ของเขาไปเรื่อยๆค่ะ โดยตำรวจเนี่ยนะคะ เขาก็ได้ทำการสุ่มค่ะสุ่มเหยื่อขึ้นมานะคะ สิบห้าราย ภายใต้การดูแลของหมอชิปแมนนะนะ เขาได้ทำการสุ่มขึ้นมา สิบห้ารายนะ ปรากฏว่าสาเหตุการตายทั้งหมดของเหยื่อ สิบห้า รายที่ตำรวจได้สุ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะล้วนเป็นสาเหตุที่น่าสงสัยมากๆเลยค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยล้วนตายจากการได้รับยาเกินขนาดทุกคนเลยนะต้องเรียกว่าทุกคนเลยนะคือหมอเนี่ยให้ยาเกินขนาดทุกคนเลยนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะในช่วงที่ตำรวจเขาได้มีการสอบถามข้อมูลจากตัวของดอกเตอร์ชิปแมนเนี่ยนะคะตัวของหมอเองเนี่ยก็ยังพูดกับตำรวจด้วยนะว่า เขาเนี่ยเป็นหมอเขาสามารถที่จะรักษาหรือฆ่าผู้ป่วยให้ตายก็ได้สำหรับเขาแล้วเนี่ยผู้ป่วยก็เหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือที่เขาสามารถเลือกได้ว่าผู้ป่วยคนเนี้ย จะเป็นหรือจะตายก็ได้คือนี่คือเป็นความคิดของคนที่เป็นหมอนะคะเป็นหมอแล้วก็เป็น serial killer ที่ฆ่าคนมาแล้วจริงๆอะนะสุดท้ายแล้วค่ะตัวของดอกเตอร์ชิปแมนเนี่ยนะคะเขาก็ถูกนำตัวขึ้นศาลค่ะแล้วเขาก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงในฐานะฆาตกรรมเหยื่อสิบห้ารายก็คือสิบห้ารายที่ตำรวจเขาสุ่มขึ้นมาค่ะจริงๆมันมีมากกว่านั้นอะนะแต่ว่าศาลเนี่ยก็พิจารณาคดีแค่สิบห้ารายเท่านั้นค่ะแล้วก็คณะลูกขุนเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินว่าดอกเตอร์ชิแมนมีความผิดจริงในฐานะฉีดไดอามอร์ฟีนฆ่าผู้ป่วยสิบห้ารายแล้วก็ยังมีการปลอมแปลงเอกสารมรดกของอดีตรัฐมนตรีหญิงของประเทศด้วยโดยเขาก็ตัดสินออกมาค่ะว่า ตัวของหมอชิปแมนเนี่ยจะต้องติดคุกไปตลอดชีวิตแล้วก็มีการถอนใบค่ะถอนใบที่เป็นใบอนุญาตในการรักษาเนอะเขาเรียกว่าใบแพทย์หรือใบอะไรสักอย่างหนึ่งไหมก็ถอนออกไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพแพทย์ได้นะคะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าในวันที่ศาลตัดสินมาแล้วว่าเขาจะต้องเข้าไปชดใช้สิ่งที่ตัวเองทำในคุกตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ อดีตหมอหรือว่าดอกเตอร์ชิปแมนคนนี้เขาได้ทำการฆ่าตัวตายในคุกค่ะคือเขาได้ทำการแขวนคอตัวเองตายในคุกนะคะในวันนั้นเนี่ยมันตรงกับวันที่สิบสามมกราคมปีสองพันสี่ค่ะซึ่งมันเป็นวันคล้ายวันเกิดของเขาพอดีเลยนะในวันที่เขาตายเนี่ยเขามีอายุห้าสิบแปดปีค่ะก็แน่นอนว่าได้ทำการฆ่าตัวเองตายในคุกเรียบร้อยค่ะ แล้วสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาก็ไม่เคยที่จะยอมรับผิดด้วยนะคะเพื่อนๆเขาไม่เคยขอโทษเขาไม่เคยแสดงความเสียใจในสิ่งที่เขาก่อไปเลยด้วยซ้ำอ่ะนะคือเราดูสารคดีของฆาตกรคนอื่นเนี่ยนะคะฆาตกรคนอื่นเวลาที่เขาขึ้นศาลเนี่ยก็จะมีบางคนนะนะต้องเน้นว่าเป็นบางคนนะคะที่เขาแบบว่าทำการแสดงความเสียใจทำการขอโทษเหยื่อหรือว่าทำการขอโทษญาติของเหยื่อแต่สำหรับตัวของดอกเตอร์ชิปแมนเนี่ยนะคะ ไม่ขอโทษค่ะแล้วก็ไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปแน่นอนว่าเขาก็ฆ่าตัวตายเป็นที่เรียบร้อยค่ะและนี่นะคะก็คือเรื่องราวของ Serial Killer ค่ะหมอชิปแมนนะคะคือไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นหมอนะ เป็นหมอที่รักษาคนไข้นะคะ แต่ว่ากลับกลายมาเป็นคนที่มอบความตายให้กับคนอื่นซะเอง แล้วก็เป็น serial killer ที่ติดลำดับต้นๆของโลกด้วยที่ฆ่าคนไปเยอะมากๆนะคะ เรื่องราวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกับโอได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยโอก็จะต้องไปแล้วค่ะ ยังไงเนี่ยนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรโอฝากเพื่อนๆติดตามด้วย Take care ดูแลนะคะ See you next time ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย